สวัสดีแฟนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ติ๊กต็อกมวย Channel อยู่กับผมบังรับนอกดาวครับพาแฟนๆมาที่เวทีมวยสภูมิภักดิ์ครับศึกเพชรยินดีสัญจรบวกสภูมิภักดิ์ครับ ที่นครศรีธรรมราชครับ คู่ค้ำของรายการครับ เป็นการเจอกันระหว่างศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยครับ มวยไทยนักมวยทางด้านมุมแดงส่วนคู่ชกเขาครับ กางเกงสีน้ำเงินนี่เพชรรัตนะเพชรยินดีอาคาเดมี่ครับ นี่ครับ ปล่อยตัวยกที่สามนี่แอนไลน์ไทเกอร์เจนนะครับเปิดไปที่มุมน้ำเงินครับเสมอ สี่ครับหนึ่งสองศิลธรรม นี่ครับถือว่าเป็นคู่ที่น่าดูน่าชมมากๆครับนี่ครับขยับเดินเข้าไปศิลธรรม แข้งซ้ายเพชรรัตนะ ปล่อยตัวยกที่สาม เริ่มจะเห็นอาวุธหนักๆแรงๆของทั้งคู่แล้วครับนี่ครับขยับเดินเข้าไปศิลธรรม แข้งขวารัตนะไม่ถึง นี่ครับ โอ้ยหนึ่งสองน้ำกระจายอีกแล้วครับนี่ครับ เข้าวงในตั้งขายังทำอะไรกันไม่ถนัดกรรมการต้องแยกออกมาสับมือชก ขยับเดิน ศิลธรรมโอ้ชื่อแกเพราะจริงๆครับศิลธรรม นี่ครับขยับเดินถีบซ้ายแข้งซ้าย นี่ครับพยายามจังหวะ ใช้จังหวะสองครับ เพชรรัตนะนี่ครับยืนมวยนิ่งมากครับสับขาล่าง นี่ครับถีบถีบนำ แข้งขวาไม่ถึง แข้งขวา แข้งซ้าย และทำแข้งขวาแข้งขวาโอ้ยสับขาล่าง นี่ครับ ขยับเดินเข้าไปครับ หนึ่งสองสับศอกขวาศอกขวาโอ้ย ทำท่าเป็นโดนเหมือนกันครับ อย่างที่พี่แจ๊ดเรียนนะว่าสัญญาณส่งสัญญาณเตือนครับ ขยับเดินเข้าไป ศิลธรรมแข้งขวาไม่ถึงฟันศอกขวา ฟันศอกซ้ายคืนนี่ครับโอ้โห เอาคืนบ้างครับแต่ว่ายังติดบังอยู่สับศอกซ้ายนี่ครับเล่นการเจ็บเจ็บแรงๆนะครับตัวเดินเข้าไป ถีบขวา แข้งขวานี่ครับคนละแข้งแต่ว่ายังไม่ชัดเจน โอ้โหทำได้สวยครับจังหวะนี้เห็นกว่าลานของเพชรรัตนะ หมดยกที่สามครับเดี๋ยวตามเกมกันต่อ มาตามต่อบนเวทียกที่สี่ครับโอ้ถือว่าเป็นยกสำคัญของมวยไทยครับนี่ครับ ศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยแดงน้ำเงิน เพชรรัตนะเพชรยินดีอะคาเดมี่จากอำนาจเจริญ สี่ครับ หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เท่ากันครับ เดี๋ยวขยับเดินเข้าหาบ้างครับ เพชรรัตนะนี่ครับขยับเดินไปแข้งขวายังติดบังนี่ครับหนึ่งสอง แข้งขวา นี่ครับเปลี่ยนมาเล่นเกมจังหวะสองมาครับทางด้านศิลธรรมเดินมาสามยกแล้ว บอกว่ายกนี้ขอถอยชิงจังหวะเอาบ้างเดี๋ยวขยับ โอ้ยหนึ่งสองทำได้ดีครับเพชรรัตนะไอ้เด้งเข่าขวา เด้งเข่าซ้ายนี่ครับ เอาแล้วครับ คนล็อกเริ่มเฮแล้วครับเดี๋ยวขยับเดินเข้าไป คล้องได้เด้งเข่าขวา ยัดเข่าขวาตกมาแข้งขวา โอ้ยฟันศอก นี่ครับแกมีไม่ใช่ศอกซ้ายเดียวซ้ายขวามาหมดครับนี่ครับฟันศอกซ้ายไม่ถึงฟันศอกซ้ายนี่ครับแลกกันแล้วบนเวทีแข้งซ้ายกับขวา เข้าวงใน พยายามจะรัดใต้ปีกเด้งขวา เด้งเข่าขวา ขยับเดินเข้าไปครับ แข้งซ้ายไม่ถึงเพชรรัตนะหนึ่งสองโอ้ย นี่ครับยิ้มแบบเขินๆครับยังเดินต่อขยับเดินเข้าไปถีบดักไว้ ศิลธรรม นี่ครับ สร้างจังหวะ ถีบขวาแข้งขวาโอ้ยดอกนี้ทำได้ดีครับแข้งขวาคืนเกี่ยวโต้คืนโอ้ยนี่ครับเอาแล้วครับคนละหนคนละทีครับ นี่ครับถีบดักไว้ครับ ฟันศอกขวา แข้งขวายังติดบัง แข้งขวาติดบังแข้งขวาคืน นี่ครับแข้งซ้าย เจาะล่างแข้ง โอ้ ผม มีโอกาสได้มาเวทีมวยสองลูกไปครั้งแรกครับสภูมิภาค เชื่อว่านี่การเชียร์มวยที่นี่นี่ไม่แพ้กรุงเทพครับนี่ครับแข้งเข่าขวา ขยับเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับเพชรรัตนะ ยัดเข่าซ้ายคล้องได้เด้งเข่าขวาเด้งเข่าขวาเสียบ หมดยกที่สี่ครับแต่ตามเกมกันต่อ มาตามเกมกันต่อบนที่ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับสามนาทีครับ นี่ครับปล่อยตัวยกที่ห้านี่นักมวยทางด้านมุมน้ำเงินจะเป็นต่ออยู่สองช่วงตัว โหราคานี่พลิกไปพลิกมาจริงๆครับนี่ครับ ขออภัยครับเพชรรัตนะไปต่ออยู่สองช่วงตัวครับตอนนี้ครับ เนี่ยจับเดินเข้าหาศิลธรรม ยกนี้มาเดินมาแข้งขวาเพชรรัตนะแข้งซ้าย ศิลธรรมทำไมฟันศอกซ้ายฟันศอกขวาไม่ถึงพยายามจะเข้าวงใน แต่ก็ยังทำอะไรไม่ถนัดครับ โอ้โห ถีบลูกนี้นี่มอนยันหลับสวยงามมากครับศิลปะแม่มวยไทย ขยับขยับเดินเข้าไปครับสถานการณ์ตอนนี้ถือว่า ไม่น่าพอใจเท่าที่ควรครับสำหรับศิลธรรม
ล้มได้ไม่เป็นไรครับกลับมาต้องลุกให้หยุดและเดินต่อครับ โอ้โห อ่ะ ศิลธรรมครับ หยุดล้มไม่ได้ พลาดไม่ได้แล้วนะครับถีบเอาไว้ครับเพชรรัตนะ พยายามพลิกออกมาทางด้านขวาครับ อ่ะเอาแล้วครับ อย่าเพิ่งหมดสักลูกนะครับศอกขวามา เพียงแต่ว่ายังแทงเป้าไม่เจอนะครับศิลธรรมครับ เดินต่อครับ บนเวทีท้อไม่ได้แล้วอ้าวอ้าวอ้าวขวาเอาศอกขวา
นี่ครับพยายามจะไล่ต่อยหมัดนะครับ ฟันศอก
อ่าเนี่ยครับศอกขวาครับ
นี่ครับ
อย่าลอยหน้าลอยตาอย่ากล้าแช่งเหมือนเรือประมงข้ามฝั่ง
ยังพอมีเวลาครับอีกนาทีกว่าๆศิลธรรม
สุ่มสี่สุ่มห้าพลาดเอาศอกมานี่
โอ้พลิกไปพลิกมาสุดมันจริงๆครับคู่นี้
พลิกกระจายครับอ้าว หนึ่งสองครับ เพชรรัตนะพยายามจะคว้าเอาไว้ครับ พยายามจะเร่งต่อยหมัดเป็นสูตรเหมือนกันนะครับ ทางด้านศิลธรรม อ่าเพชรรัตนะก็ ชกในเกมที่ตัวเองถนัดนะครับนี่ครับซ้าย
แข้งซ้าย
เอาหมัดมาล็อกไว้ก่อนเลยครับชิงขึ้นบนล็อกเดี่ยวๆครับ ช่วงท้ายๆปลายยกแล้วครับ เรียกว่ามาถึงตรงนี้ครับเพชรรัตนะไม่พร้อมที่จะไม่สเปะสปะแล้วนะครับ
นี่ครับคุณภาพของศึกเพชรยินดี
โอ้โห
สัญจรบวกสภูมิพัฒน์ครับที่เวทีมวยสภูมิพัฒน์จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
โยนยากพอสมควรครับถึงตรงนี้นาทีนี้
นี่ มันจริงๆครับคู่ค้ำของรายการ
จบคู่นี้แล้ว
ศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยครับ
เลยนะครับ
กับเพชรรัตนะเพชรยินดีอาคาเดมี่
ถือว่าเป็นคู่ฮอตของรายการวันนี้อีกหนึ่งคู่ครับ พอเสน่ห์สอภูมิพัฒน์กับดอนกิ่งเกียรตินดีครับร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์เอา
โอ้ยโดนหมัดอะไรกันครับโอ้
โอ้เวียงไปเวียงมานี่ กองเชียร์ยืนบิดกันเลยครับ
แล้วก็หมดยกสุดท้ายครับ
หมดแล้วนะครับ
กรรมการรวบรวมใบคะแนน
เรื่องสุดท้ายนะครับ หมดยกแล้วนะครับ รอการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ ด้านล่างสนามอีกครั้งหนึ่งครับ เวทีกรรมการชี้ขาดธงชัยทองเสวตนะครับ สุดท้ายมาครับ รวมคะแนนแล้วก็หันไปชูมือกับทางด้านของเพชรรัตนะเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับ
ไม่มีปัญหาเป็นทางด้าน เพชรรัตนะเพชรยินดีอาคาเดมี่ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนน
สิบเก้าปีครับ หัวตะพาน
ศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยไปแบบสุดมันครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ผมวรณดาวต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ